จะมาให้ดูอะไร นี่รู้ไหมนี่คืออะไรเหลืองๆนี่ เออเฮ้อนี่ มอดจ้า <laughs> มอดกินเขียง พุ่นเหาะ มีฮอดมดแดง เบิ้งพุ่นนะเบิ้ง มันมีความพยายามในการเจาะไม้เป็นฮูเบิดเลย มอดนี่ มันร้ายแรง แวบ อื้อหือ ประติมากรรมมอดเจาะเขียงนะจ๊ะ <laughs> โอ้ย เขียงไม้ยายหวีดกลายเป็นเขียงมอดไปแล้วจ้ะ
ถ้าเพื่อนๆไม่อยากเจอปัญหามอดเจาะเขียงนะคะ <laughs> นี่เลยจ้า ตัวนี้คือเขียงไม้ไผ่นะคะ มีหูหิ้วสามารถยกห้อยจัดเก็บได้สูงนะคะ ไม่มีทางที่มอดจะมาเจาะของเราได้แน่นอน <laughs> แข็งแรงเหมือนกันนะคะ นี่ฟังจากเสียง <laughs> เจ็บ อันนี้เขียงไม้ไผ่ของร้านมี 4 ขนาดนะคะ ขนาดที่ตุ้มโชว์อยู่นี้ก็คือขนาด 28 คูณ 38 เซนติเมตร ราคา 98 บาท และข้างหลังนี่คือขนาดใหญ่สุดของทางร้านนะคะ ขนาด 32 คูณ 46 เซนติเมตร ราคาเพียง 118 บาทเท่านั้น เกือบพูดผิด 118 บาทค่ะเพื่อนๆ ความหนาของเขียงคือ 1.8 เซนติเมตรนะคะ แข็งแรงทนทาน มีหูหิ้วพกพาไปทำอาหาร ไปปงปิกนงปิกนิกนอกสถานที่ แล้วก็จัดเก็บสะดวกสบาย ถือไปทำความสะอาดก็สะดวกนะคะ วิธีป้องกันไม่ให้ขึ้นเชื้อรานะคะ เพื่อนๆ เมื่อไปทำอาหารหรือว่าใช้งานเสร็จแล้ว เราก็ล้างแล้วก็เช็ดให้แห้ง แขวนแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ไม่มีขึ้นราแล้วก็ไม่มีมอดเจาะค่ะ เขียงไม้ที่โชว์ตอนต้นคลิปมันหนัก แล้วก็ไม่รู้แบบว่าต้องวางกับพื้น มอดก็เลยย่องมา <laughs> อันนี้ไม่มีทาง ปลอดภัย ไร้มอด ไร้เชื้อราจ้า ลืมตามกันนะที่การที่ตะกร้าเหลือง บ๊ายบาย